สวัสดีค่ะ เช้านี้พามากินอาหารจานด่วน ผัดพริกกะเพราหนวดหมึก มากินด้วยกัน มาแบบด่วนๆนะคะ กินแล้วจะได้เตรียมตัวไปทำงาน กินยาด้วยแหละ จะได้กินยาด้วย ปกติไม่ทานข้าวเช้านะคะ แต่ตอนนี้ได้กินยาก็เลยต้องได้กินข้าวเช้าทุกวัน ยาที่กินก็คือเป็นยารักษารากผมตัวเอง เพราะว่าผมร่วง ผมร่วงอย่างน่าใจหายเลย ก็เลยไปปรึกษาเภสัชกรที่ร้านขายยา เขาก็เลยจัดยามาให้ เป็น เป็นวิตามินบำรุงรากผมนั่นแหละ ให้กินหลังอาหารเช้ากับเย็น ก็เลยเป็นการบังคับให้กินข้าวเช้าทุกวัน อาหารจานด่วนทำแบบง่ายๆ ผัดพริกกะเพราหนวดหมึก อืม ทำกินง่ายๆนะคะทุกคน ชิ้นใหญ่มาก ขาดบ่เนาะนี่เนาะตอนนี้เนาะ จะบ่ได้กินคำเดียวซะบ่พี่น้อง ลุ้นช่วยกันลุ้นช่วยกัน สับขาดไหมคะนี่ โอ้ ได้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  โอเค กินเสร็จแล้วก็จะได้ไปกินยา แล้วก็จะได้ไป ออกไปทำงาน อาหารมื้อเช้าเบาๆไม่หนักท้อง อาหารนี่ทำเสร็จแล้วก็กินเลยนี่อร่อยนะคะ มีอะไรก็ใส่ใส่รวมกัน อันนี้แครอทใส่แครอทด้วย อืม อร่อย แซ่บ หนวดหมึกมีแต่หนวดใหญ่ๆ เอาเข้าปากยากๆซะล่ะ หาไล่กินก็เลยพี่น้อง อืม กินคำหน่อยบ่แซ่บเนาะ มันกินคำใหญ่ๆ อืม มาแบบสั้นๆนะคะ ถ้าชอบ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป จะได้ไปกินยานะคะ รักษารากผมตัวเอง เพราะว่าผมร่วง ต้องได้กินยา หลังอาหารเช้าทุกวันนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย